วันนี้แม่ผึ้งมาชวนทุกคนทำสเปรย์ตะไคร้ไล่ยุงกระเจิงแบบง่ายๆ ลองทำตามได้เลยนะคะ เหลือเชื่อแค่สมุนไพรง่ายๆ ก็ช่วยไล่ยุงได้ แบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แม่ผึ้งก็จะใช้เป็นแอลกอฮอล์ที่เราใช้ทำความสะอาดมือทั่วไป กับตะไคร้หอม อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ที่เราซื้อมาทำอาหารนะ ทำไม่หมดก็มาทำเป็นสเปรย์ไล่ยุงกันเลยค่ะ นำมาทุบๆก่อนนะคะ ให้กลิ่นตะไคร้เนี่ยออกให้เยอะที่สุด ยิ่งทุบยิ่งหั่นก็จะยิ่งหอมนะคะ นำมาหั่นซอยสับให้เล็กที่สุด เวลาที่เราไปใส่ขวดแอลกอฮอล์นะ ก็จะสะดวกมากๆ แค่นี้กลิ่นก็หอมฟุ้งไปทั้งครัวเลยค่ะ ถ้าเรานำตะไคร้ไปตากให้แห้ง แล้วก็นำมาจุดสุมไฟตรงประตูหรือทางเข้านะคะ ก็จะช่วยกันยุงได้ด้วย กลิ่นตะไคร้อโรมาหอมๆเนี่ยแหละค่ะ คนชอบมาก แต่ว่ายุงกับแมลงต่างๆเนี่ยไม่ชอบเลย นี่แม่ผึ้งก็ใช้ตะไคร้ประมาณ สองถึงสาม ต้นนะคะ หั่นแล้วก็จะพอดี สามารถปรับดูปริมาณเพิ่มเติมได้เลยนะ เนี่ยค่ะ ขยี้ขยี้กลิ่นก็จะยิ่งหอมฟุ้งเลย นี่ก็จะเป็นขวดแอลกอฮอล์นะคะ เราก็สามารถที่จะนำตะไคร้ที่เราหั่นซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะ ใส่ลงไปในแอลกอฮอล์ได้เลยค่ะ จะช่วยในการละลายกลิ่นนะคะ แล้วก็น้ำมันหอมระเหยของสมุนไพรได้ดี แล้วเวลาที่เราฉีดพ่นค่ะ ก็คือสะดวก แห้งเร็วนะคะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือถูกแล้วก็ปลอดภัยค่ะ และผึ้งเชื่อว่าสมัยนี้ทุกบ้านต้องมีแอลกอฮอล์ในการทำความสะอาดมือ แล้วก็ตะไคร้เนี่ยแหละค่ะ เพียงแค่สองอย่างก็นำมาใช้เป็นน้ำยาสเปรย์ไล่ยุงได้นะ ไม่ต้องซื้อหาเลยค่ะ ประหยัดมากๆ ปริมาณของตะไคร้ก็ลองปรับดูนะคะ นี่แม่เพิ่งใช้สองต้นก็พอดีเลยค่ะ ขวดเล็กๆกำลังดีเลย ใส่เต็มขวดได้พอดี นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน สเปรย์ตะไคร้หอมของเรา ต่อไปนี้ก็ทำเองได้ง่ายๆแล้วนะคะ ไม่ต้องไปซื้อแบบแพงๆเลย หลังจากทำเสร็จเราก็จะทิ้งเอาไว้หนึ่งคืน ก็จะได้เป็นสเปรย์สมุนไพรตะไคร้หอมแบบนี้ เราก็นำมาฉีดพ่นค่ะที่ตัวที่เสื้อผ้าของเราเพื่อป้องกันยุงได้เลย พกพาสะดวกมากๆนี่นะคะ สามารถฉีดที่แขนแป๊บเดียวก็ระเหยออกไปนะคะ แต่ว่าก็มีกลิ่นตะไคร้เนี่ยเกาะอยู่ที่ผิวของเราป้องกันยุงได้ อย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งนะคะ แล้วรับชมสาระดีๆได้ทุกวันเลย